วัสดีครับ พ่อเหลิมครับ ที่มาอธิบายเรื่องงานหล่อส่วนเศียรให้เบิ่งด้วยครับ ให้พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ให้ฟังว่าการปั้นส่วนเศียรนี่ก็ที่มีความหนาอยู่ที่ประมาณ 6 มิลเด้อ หลังจากสแกนโครงมาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ที่เข้าขี้ผึ้งความหนาที่ 6 มิล
เฮาแบ่งส่วนเท่าใดจ้ะ ความสูงเฉพาะเศียร
แบ่งส่วนนี่ 2 เมตร 88 เซน
แล้วบัดทีนี้หลังจากเฮาปั้นน่ะ เฮากำหนดความหนาของขี้ผึ้งเด้อจ้ะพี่น้อง ประมาณจักมิลก็พ่อ
6 มิล 6 มิลนะ แบบในส่วนที่เป็นหนวดเป็นเครานี่ก็อาจจะเพิ่มแน่ เพราะว่าเพิ่น เฮาต้องแต่งให้คมขึ้น
จ้ะ
ส่วนดอกบัวส่วนอย่างนี้ก็คือประมาณนี้
อันนี้คือสเปคจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ดาวอยากให้พ่อเหลิมคำนวณทองเหลืองทั้งท่อนเลยจ้ะ ทั้งท่อน พ่อเหลิมใช้วิธีใดคำนวณทองเหลืองจ้ะ
คำนวณทองเหลืองทั้งท่อนนี่ก็คือ
ท่อนเศียรเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
เฉพาะท่อนเศียรนี่ก็คือว่าความหนาที่ 6 มิลเนี่ย การคำนวณทองเหลืองก็คือว่า 1 ขีด 1 ขีดของขี้ผึ้งเนี่ย ก็ที่เป็น 1 กิโลของทองเหลือง ที่เป็นโลหะทองเหลืองนะครับ
จ้ะ
เป็น 1 กิโล มาที่นี่ถ้าเฮาใส่ เฮาก่อนเฮาที่หล่อนี่ เฮาต้องชั่งน้ำหนัก
จ้ะ
ขี้ผึ้งทั้งเบิด ให้ได้ฮู้ว่าน้ำหนักขี้ผึ้งเท่าใด
จ้ะ
บวกรวมเส้นสายชนวนที่เฮาเฮ็ดเป็นทางไหลของทองเหลืองเนี่ย
บวกนำจ้ะ
บวกนำแล้วก็เป็นขี้ผึ้งเท่าใด เฮาก็คำนวณมาเป็นทองเหลืองจาก 1 ขีดขี้ผึ้งเป็นต่อ 1 กิโลของทองเหลืองเนี่ย เฮาคำนวณตามน้ำหนักของขี้ผึ้งครับ
แล้วก็ให้เผื่อจักหน่อยเนาะพ่อเหลิมเนาะ
เผื่อไว้จักหน่อย เป็นหยังเขาจังค่อยให้เผื่อ เวลาเฮาปั้นเฮาแต่งเนี่ย เฮาอาจสิมีขูดมีหยังเนี่ย ขูดแต่งสิเศษขี้ผึ้งขี้หยัง เฮาอาจสิเก็บบ่เบิดจังซี่ในการทำงาน มันก็อาจสิหลุดร่อนออกไปแน่จังซี่นะ มันก็เลยที่เฮ็ดให้น้ำหนักหาย น้ำหนักหยัง เฮาก็เผื่อไว้จักหน่อย เพื่อว่ามันเหลือดีกว่ามันขาดครับ เพื่อว่าอย่าให้เหลือหลายจ้ะ
คลิปนี้เฮาก็เอามาไว้ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ เฮาก็มาแบ่งปันความรู้เล็กๆ น้อยๆ เนาะพ่อ
ครับ
เป็นเกร็ดความรู้
ครับ
ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ปู่ลือตงปิงเด้อจ้ะพี่น้อง เทพเจ้าหนึ่งในแปดเซียนเด้อจ้ะพี่น้อง พ่อเหลิมงานไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ที่มูลนิธิดาวดึงส์ธรรมจ้ะ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาเด้อจ้ะ นี่เป็นองค์จำลองเพิ่นจ้ะพี่น้อง ความสูงขนาดไหนก็พ่อ
12 เมตร 88 เซน
12 เมตร 88 เซนเด้อจ้าพี่น้อง